Hi guys ล้อเล่น <laughs> เอาใหม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Kalahari resort ค่ะ ที่นี่เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดใน ยู เอส เอ สวนสวนน้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดใน ยู เอส เอ เขาเช็คอินตอนประมาณสี่โมง ซึ่งเรายังเข้าไปในที่พักไม่ได้ เกก็เลยกะว่าจะไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำก่อน ก็เลยมีที่อีกที่หนึ่งคือกอริลลาอะไร something สักอย่างนึงนะคะ เป็นที่แบบว่ามีกิจกรรมผจญภัย เขาให้มารอเรามารอบัสที่นี่ รถจะออกทุกๆ ยี่สิบห้า นาที ค่ารถ ห้า เหรียญ แล้วก็ค่ากิจกรรมก็แล้วแต่ละอย่างที่เราจะเล่น อย่างปั่นจักรยานก็ชั่วโมงละ สิบสอง เหรียญ เป็นต้น เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง เกจะเก็บมาให้หมดเลย เก็บมาแบบละเอียดว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันคุ้มไหมกับที่มา ห้องพักเป็นยังไง สวนน้ำในร่มเป็นยังไง สวนน้ำกลางแจ้งเป็นยังไง กิจกรรมที่นี่เป็นยังไง รถมาแล้ว รถกำลังตามปั่นยอนมาอยู่
อ๋อเขาเข้า
อ่าสาบานว่านี่ Express รถแล้ว รถน่ารักมากเลยอะเป็นแบบขบวนรถไฟ แล้วเขาบอกว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีมาหนึ่งคัน ซึ่ง ยี่สิบห้า นาทีที่เรารอเนี่ย มีอยู่แบบเนี้ยสี่โบกี้ ได้ยินเสียงรถไฟป่ะ ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่เขาจะพาเราไปเที่ยวกันแค่สี่คนนะแบบเหมาเหมาเขาเรียกว่าอะไรเหมาขบวน มากได้เข้ามาอยู่ข้างในที่ซื้อตั๋วแล้วค่ะ อย่างแรกที่เราทำคือลงทะเบียนที่แท็บเล็ตนี้ก่อน
Their tickets already though, so they just need to charge.
แล้วก็ซื้อตั๋วว่าเราจะเอากิจกรรมอะไรบ้าง ราคาก็จะเป็นตามนี้
Two hours later.
เล่นเสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเขาไม่ให้เอาของอะไรขึ้นไปปีนป่ายเลย
อ่าเส้นไหนดี I think the same.
สนุกมากเลย ใครมาแนะนำเลย มันเพิ่งเปิดกอริลลา กอริลลาอ่านว่าอะไรโกลบ
Gorilla Grove.
เออ มันเพิ่งเปิด แล้วก็
ข้างหลังก็สนุกมากเลย นี่คนนี้สนุกมาก
มีหลายด่านให้ให้เล่นเป็นแบบปีนต้นไม้ แล้วก็มีด่านโน่นด่านนี้เขา safe นะแบบว่า มีสายลงสายรัดอะไรแบบเรียบร้อย แล้วก็สอนวิธีปีนสนุกดีค่ะ ถ้าเกิดใครมาก็แนะนำให้มาลองเล่นกันเถอะนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับไปที่ที่พักแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายห้องพักให้ดูต่อ
ในกรณีที่เรามาถึงก่อนเราสามารถกระเป๋ามาฝากเขาได้ แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำหรือไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ค่ะ พอเราเข้ามาก็จะเจอกับโถงที่มีล็อบบี้แล้วก็ร้านอาหารอย่างอื่นเต็มไปหมดเลยค่ะ โรงแรมที่นี่เขาให้เช็คอินในเวลา สี่โมงเย็นนะคะ ถึงจะเข้าไปอยู่ในห้องพักได้ค่ะ
ตอนนี้เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ กำลังไปหาห้อง ไปดูกันว่าห้องเป็นยังไง
ด้วยความที่โรงแรมเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆ ใครขึ้นลิฟต์ตัวไหนขึ้นทางไหนให้จำด้วยนะคะ เพราะว่าหลงง่ายมาก ดูในห้องกันค่ะ ในห้องเข้ามาก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างหน้านะคะ ข้างนอกห้องน้ำ เขามีผ้าอะไรให้ครบนะคะ ห้องที่เราจองเป็นห้องแบบ สี่ คนนะคะ สามวันสองคืน ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญค่ะ ราคานี้รวมสวนน้ำ สาม วันแล้วนะคะ ส่วนค่ารถบัสจากนิวยอร์กถึงโพโคโน สี่สิบห้า เหรียญต่อคนค่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่สระน้ำข้างนอกเป็น outdoor ให้ดูบรรยากาศสไลเดอร์ที่แบบว่า พลุงพลังเนี่ย
แต่มันไม่ใหญ่เท่าข้างในนะ เพราะที่เนี่ยเขาจุดเด่นก็คือข้างในเป็นแบบสัตว์เป็นเอ่อ water park indoor
เนี่ยอันเนี้ย ที่อยากให้เห็นไอ้ตัวเนี้ย คือ มันต้องเสียวมากแน่อะ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะเอาแค่ไหนจุดเขียวๆแค่นี้ก็พอละ บ่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่นอนอะไรอะควาควา อ๋อนอนนอนกากนอนกาก <laughs> ใช่ปะ มาถึงข้างในนะคะ ข้างในคือจะเห็นว่าใหญ่มาก เล่นน้ำแบบไม่กลัวดำกลัวดำแค่คลอรีนกัด เพราะเขามีหลายหลายบ่อมากๆเลยอะแต่บ่อเนี้ยไม่รู้บ่ออะไร ไม่รู้ว่าเป็นบ่อน้ำอุ่นหรือเปล่า เอออันนี้บ่อนี้คือบ่อน้ำอุ่น
ด้วยความที่เราไปหมดแรงที่ Gorilla Grove มาเกือบทั้งวันค่ะ วันนี้ก็เลยเล่นน้ำได้แป๊บเดียวยังไง วันพรุ่งนี้วันที่สองมีกิจกรรมอะไรที่เราจะไปเล่นกันอีก รอติดตามชมกันนะคะ